ผลไม้สีน้ำเงินเล็กๆ นี้ ซ่อนความลับที่น่าตกใจไว้ หลายคนคิดว่ามันก็แค่อร่อยกับดีต่อสุขภาพทั่วไป แต่ความจริงคือมันคือ Superfood ระดับเทพ พลังไม่ธรรมดา บลูเบอร์รี่คือนักรบสมองช่วยให้ความจำดีขึ้น โฟกัสเป๊ก ไม่แค่นั้น มันยังเป็นนาฬิกาย้อนเวลาที่แท้จริง ชะลอวัย ลดริ้วรอย ต่อสู้โรคได้สารพัด ตั้งแต่มะเร็ง หัวใจ เบาหวาน มันคือเกราะป้องกันธรรมชาติ แล้วคุณรู้ไหม บลูเบอร์รี่ป่า หายากกว่า พลังต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าบลูเบอร์รี่ทั่วไปเป็นเท่าตัว จะกินสด ใส่สมูทตี้ โยเกิร์ต หรือขนม สะดวกและได้ประโยชน์เต็มๆ สรุปคือบลูเบอร์รี่ไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันคือขุมทรัพย์ธรรมชาติที่จะเปลี่ยนสุขภาพคุณไปตลอดกาล พลาดไม่ได้แล้ว ลองกินดูสิ แล้วคุณจะทึ่งกับพลังของมัน อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้